ตัวยิง mark น็อกละ เฮ้ยซ้ายเจอ
ว่าไปไหนทางไหนซ้ายผมว่าไปซ้ายทางซ้ายได้
ท้ายตายท้ายตายหนึ่งหนึ่งหนึ่งว่ะ
ว้าว
สวัสดีครับทุกคนคลิปของแต่งปืนของภาค Vanguard มาแล้วนะครับเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ผมเอาปืน Vanguard ลงมาใน Warzone นะครับโดยปืนกระบอกแรกของเรานะครับอยู่ในหมวด เอ อาร์ นะครับเป็นปืนที่มีชื่อว่า Cooper Carbine นะครับหรือในชื่อจริงที่มีชื่อว่า High Carbine นะครับก็เป็นปืนของกองทัพสหรัฐนั่นเองนะครับซึ่งจุดเด่นหลักๆของปืนนี้นะครับก็คือเรื่องความเร็วในการลั่นกระสุนครับคือมันรัวมากๆเลยอย่างที่เราเห็นช่วงต้นคลิปเลยว่าเสียงมันลั่นรัวแค่ไหนนะครับโอเคมาทุกคนเรามาดูของแต่งกันครับอันดับแรกๆเรามาดูบาร์เรลกันก่อนเลยครับบาร์เรลผมจะใส่เป็นตัวนี้นะครับบวก Bullet Velocity กับระยะ damage แล้วก็ได้ Recoil Control นะครับก็คือของแต่งแบบนี้เป็น stat ที่ดีแน่นอนสำหรับปืน เอ อาร์ ที่เอามายิงไกลนะครับแล้วก็ Muzzle นะครับผมจะใส่เป็นตัวบวกความแม่นยำแล้วก็ Damage Range นะครับไอตัว Accuracy เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับมันเป็น stat ใหม่ของปืนภาค Vanguard นะครับคือปืนภาคนี้เนี่ยกระสุนนะครับเวลาเรายิง เอ ดี เอส นะครับมันมีโอกาสที่กระสุนเนี่ยจะไม่ตรงเป้านะครับถ้าเราใส่ตัวนี้ช่วยเข้าไปเนี่ยกระสุนมันจะตรงเป้าขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็น Under Barrel ผมก็ยังใส่ในเรื่องของการช่วย Recoil แล้วก็ Accuracy เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าปืนนี้เนี่ยมันโคตรดีดมากๆเลยนะครับคือมันลั่นเร็วนั่นเองครับมันเลยคุมยากผมเลยต้องใส่ Recoil Control แบบเยอะๆหน่อยนะปืนนี้ต่อมาที่กระสุนเลยครับผมใส่เพิ่มเป็น สี่สิบห้า นัดนะครับตัวนี้มันจะบวก damage แล้วก็ระยะ damage ครับแต่ว่าอันนี้มันจะลบ recoil ไปนะครับซึ่งผมมองว่าก็คุ้มอยู่นะเพราะว่าถ้าไม่ใส่กระสุนเนี่ยผมรู้สึกว่าปืนมันเบานะครับแล้วเราไปใส่ recoil พวกนี้ช่วยให้ปืนมันนิ่งแทนนะครับแล้วก็กล้องเป็นคูณ สองจุดห้า ครับอันนี้มันก็คือแบบคูณสามเลยน่าจะเป็นกล้องที่ยอดฮิตนะครับแล้วก็ท้ายนะครับผมใส่เป็นตัวที่ช่วย recoil อีกทีนึงนะครับเห็นไหม recoil เยอะมากนะครับแต่ว่าช่วงต้นคลิปเนี่ยก็ยังดีดอยู่ปืนนี้นี่ค่อนข้างที่จะคุมยากเลยนะครับแล้วก็ rear grip นะครับผมใส่เป็น stiff grip นะครับ recoil เหมือนเดิม <laughs> recoil เยอะมากนะครับแล้วก็ perk ชิ้นแรกนะครับเป็นเพิ่มความแม่นและ recoil อีกแล้ว <laughs> recoil เยอะมากนะครับแล้วก็ perk นะครับเป็นอันนี้จะช่วยให้เวลาเราปาระเบิดเนี่ยมันจะควักปืนกลับมาเร็วขึ้นนะครับทำให้เรายิงได้ต่อเนื่องแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นท้ายกระสุนผมจะใส่เป็นตัวที่เพิ่ม bullet velocity นะครับตัวนี้นะก็ประมาณนี้นะครับของแต่งเซตแรกนะครับโอเคทุกคนเราตามเข้าไปดู Cooper Carbine กันในเกมกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับแล้วก็ตามดูไลฟ์สตรีมของผมได้บน Twitch ที วี นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยส่วนปืนนะครับขอเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับช่วงนี้เล่นให้ได้แน่นอนนะครับมาเรื่อยๆเลย บ้านเราครับอาร์เซนอล ไม่ได้เข้ามาดูนานยินดีต้อนรับกลับมาครับช่วงนี้ map ใหม่ Pacific มาที่เรียบร้อยพร้อมกับกันโปครับกันโปนี่ผมบอกเลยว่าภาวนาให้เข้าก็เร็วกว่า map ใหม่นะมาจนได้ คือเอ้ยมันคมว่ะโอ้โหโจเซฟสุดยอดครับพี่ชาย <laughs> โหเอ้ยไหนบอกมีการโปวะโหโปยิงเนี่ยโอ้โหเกมอะไรครับเนี่ย เขาเรียกว่าลงมาสัมผัสพื้นดินก่อนครับ ผมอยากลองขึ้นสลิงใหม่ ผมยังไม่เคยเลยว่าแบบมันปรับแอนิเมชันเร็วขึ้นไหม
เว้น
โอ้โห แอนิเมชันสลิง คือเก่า ช้าเหมือนเดิม ใครดักก็ auto win
ส่งซียูฮะ
ผมว่ามันอยู่โซนขวาแล้วเนี่ยเลย ไม่เสียงอะไรวะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว ป้าบ
โอ้โหเนี่ยครับ
โอ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว โอ้กระสุนโคตรช้า Reloading
อันนี้ตักกันสี่คนแล้ว
เฮ้ยสไน โว้วโว้วโว้ว เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่สองตีนี่หว่า มันชิดไปนี่แล้วคนหนึ่งผมมาให้อุ้ยผมไม่วัดกับสไนดีกว่า เฮ้ยฟิลยิงปืนเคาะเฮ้ยมันดันละผมมาให้เอาตัวนี้ก่อนก็ได้สองตัวนะครับมันวิ่งมาสองตัวที่ผมมาละ มันค้ำสองตัวแล้วก็ดันสองตัว ดันเหรอเพื่อน แอนเฮ้ยมันวางถังแก๊สว่ะไอ้โจโยโยโย แล้วก็ค้ำอีกสองตัว มีมีตี้ใหม่ด้วยนะมันมีอีกตี้หนึ่งอ่ะสองคนในยูเฮ้ยมันชิดมาแล้ว โอ้ยเบนนี่มันหนักหน่วงว่ะ
I say
เฮ้ยมาร์คเราขับเครื่องบินไปไปที่ตรงนั้นกันไหม
<laughs> ป่าป่า
<laughs> เราเราไม่มีการลงจอด เราจะกระโดดลงอย่างเดียว
เออ Weapon Inspector ไม่ได้ใช่ไหมผมทำไม่ได้อะ
ปึ๊บ ไม่ได้ครับ
Let's go Captain
ปึ๊บ take off
ไปไปเลยครับไปเลยครับไป No <laughs> I see you again.
no <laughs>
I see you ครับ
อ่าผมไปพุ่งก่อน
นะ กัปตันฮอก สมชื่อจริงๆครับทุกคน
เฮ้ยเอาน็อกเฉย ไม่มีคำว่าลงจอด กัปตันลำนี้ไม่จอด เหลือตัวหนึ่ง เฮ้ยมันคืออะไรวะ มองไม่เห็นคืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยปืนมาร์กยิงทีนะเฉย
What What is that <laughs> พูดจริงพูดจริง ปืนดีดเหรอเพื่อนปืนดีดเหรอเพื่อน
หายไปไหนวะ
เฮ้ยโอ้โหไม่ตาย อยู่นี่นี่ มาฟ้ามาฟ้ามันวิ่งไป
ที่มันอยู่บ้านเหรอเนี่ย
เอามาให้แล้วมาให้แล้ว ตั้งไงวะ เฮ้ยปืนเฮ้ยรถสิบล้อคันนี้มี anti-air บนข้างหลังด้วยอ่ะ I'm on my way โหสิบล้อช้ามากเลยอ่ะขับยากด้วย รถกันดั้ม <laughs> ลองยิงดิ
ไม่เกมผมบั๊ก
โว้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  เฮ้ยสิบล้อนั่งข้างๆได้แล้วเหรอ พุชพุช เรียบร้อย เฮ้ยมันน็อกแล้วจะมาทำไมวะเพื่อน อ้าวโดนเฉย เอ้ย แอนแน่แน่แน่คิดว่าจะตายแต่สิ <laughs>
ซ้ายพี่ซับเหรอ อ๋อ
เอ้ยผม reload ผม reload เฮ้ยมันนอนท่าอะไรอย่างนั้นวะ ตัวเดียวตัวเดียวนะเดียวเลยครับตัวเดียวเฮ้ยมันนอนท่าเหมือนมันนอนตายมันนอนเอาหน้ามุดดินอ่ะผมนึกว่ามันตัวน็อกเว้ยผมเล็งไปก็แบบลองยิงดู มันแอนิเมชันนอนมันเป็นอย่างนั้นวะ
แต่พอดีนะมัน spawn เรื่อยๆถ้ามันไม่แบบมันมาเรื่อยๆครับ
เออคันนี้มาแล้วไปดีกว่า <laughs> เฮ้ยมีควันปะ
มันก็คนละ feel
ไปเราไปทิมด็อกกันดีกว่า
ฮู้ฮู้
Take off
วู้ โคตรเท่ ว้าว
โอ้ไปหมุนก่อนไปหมุนก่อน เฮ้ยเฮ้ยแม่งยิงว่ะ
โอ้ย อะไรเท่ เฮ้ยพาคนนั่งดูโคตรเท่แต่คนขับได้เท่กว่าวะ
มาเด้มาเด้มาเด้ วู้ มาแล้วครับ หน่วยแอร์ครับ
มันข้างบนเหรอ
airstrike airstrike มาแล้ว
เอาเลย
ทิมเลยเอ้าเชี่ยนึกว่าลงตรงนั้น มันน็อกอยู่เหรอไอเนี่ย ไอตรงอยู่ตรงโหลดนี่มันคือน็อกปะอ๋อไม่น็อก
โดนสตัด No hack no hack no hack
อุ้ยแอร์ไตมาฟ้าเหรอ อยู่บนนี้มาฟ้า มีสไนโกสตัวหนึ่งมั้งโอเคครับ
มันอยู่ข้างหน้ามาร์คไม่รู้ตรงไหนครับ
เฮ้ยเห็นละโอ้โหเกือบโดนส่อง อยู่นี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ผมว่าแบบนี้แม่งต้องเล่นสไนว่ะ
จริงมาร์คเห็นด้วย
ที่ ที่แคมป์เยอะมากอ่ะ มันจะมีคนแบบว่าไม่ไปไหนอยู่ตามตึกเยอะมาก ยิงไม่ดีครับ
มันอยู่ตึกแดงครับ
ครับอยู่ตรงเครนแดงเนี่ย เฮ้ย
ตัวตัวเดียวเลยครับ
ในนี้เหมือนมี เฮ้ยมีมีมีบ้านนี้มี เพื่อนนายไม่คม วาย
โอ้โหคมจัด มันไม่ดันมา
มันโดนตันคนหนึ่งแป๊บนึงนะ แม่งเล่นโคตรมุม
ครับ
โอ้ยเพื่อนนายยิงเราไม่โดนเลยอ่ะ โดนไล่เฮีย เอาตัวบนเคนก่อนได้แล้วก็มีหน้าผมตัวหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยบนเคมันมีมากกว่าหนึ่งครับแคมป์แบบจริงจังจัดอะ
ซีโฟด้านไอ้เฮีย
อุ้ยทำไมมันยิงจากมุมไหนวะมาร์คไม่เห็นวะ Purple purple I'm safe purple I'm safe
โอ้โห เกาะมันแตก ปืนเชี่ยอะไรวะหน้าเฮ้ยเอ้าหลังนาย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เย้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  ผมบล็อกให้ผมบล็อกให้เอาผมบล็อกบันไดให้ครับ เอาขึ้นมาแล้ว <laughs> เฮ้ยมึงยิงกาดมั่วแล้ว ไอ้เหี้ยยิงคนยืนแม่งโดนคนน็อก เฮ้ยผมว่าผมต้องเล่น snipe ว่ะแล้วเอา เอ อาร์ มาเล่นเป็น เอส เอ็ม จี เอา โอ้โหเสียงกิ้งได้ยิงยันคนดูอ่ะ
ใช่ไหม
คลิง โอ้เกิดใหม่ไม่มีปืนเลยเหรอ แม่งถือได้หมัด
มันก็ reload ครับ
เฮ้ย mark mark mark
ไม่ต้องชม
ตรงนี้วิ่งมาแล้ว พร้อมก่อน สองตัวใช่ปะ
มาลังอ้อมหลังมาลังอ้อมใช่
ตรงไหน เฮ้ยปืนโหทักนานยังวะ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว โห เอ็ม พี กูยังไม่ชนะใครเลย <laughs> ปืนบูพินนี่มันโหดจริง มีคนดักเราอีกทีหนึ่งวะมั้งมีกรอบใบหนึ่งวะให้ผมเก็บข้างหน้าก็ได้
นี่ครับ ต้องออกซ้ายตัวหนึ่งครับซ้ายยาวตัวหนึ่ง หน้ามาร์กแล้ว ต่อไปเขาปะ เราขึ้นหลังไหมหลังเนี่ยเขา
เดี๋ยวผมนะตอนนี้ผมลองขึ้นทางดูก่อนขวามือมีเหรอ
อุ้ยมีคน ใช่ข้างบนตรงตรงบันไดครับตรงบันได
อันหนึ่งผมได้มุมยิง
ที่ไปยากกว่า
ตัวยิงมาร์กน็อกละ เฮ้ยซ้ายเจอ
ว่าไปไหนทางไหนซ้ายเขาไปซ้ายทางซ้ายได้
ซ้ายตายซ้ายตาย ขึ้นซ้ายได้สลิง
เขาว่าไปทางไหนทางซ้าย มันซื้อมาหน้าผม
เฮ้ยมีเหรอ โอ้คัตเตอร์
ผมโดนคัตเตอร์เฮ้ย
ผมต้องรอคัตเตอร์หมดว่ะแป๊บนึง
แต่ได้ครับ
ซ้ายตัวหนึ่ง ผมไปนะ
อ๋อข้างหน้าโอ้ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สู้ๆครับ One v one
เฮ้ย
What? Nice. โอเคสองตัวท้ายกำลังยิงอยู่ในวงครับ
อู้หัวมันโผล่หัวมันโผล่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งว่ะ
ว้าว ปืนเฮียเนี่ยดีเชีย
<laughs>
เนี่ยทำไมทอดไหนปืนอะไรอ่ะ
อีกตัวหนึ่งอยู่ซ้ายแน่เลย ไอ้ปืนใหม่ที่ผมบอกอะ
โอ้ยหนึ่งหนึ่งนะตัวท้ายฮอกข้างหน้าซ้ายมือตรงตรงฮอกพอเมื่อกี้ ฮะ
ถ้าวงปิดแล้วไม่เจอนั่นมันน่าจะโดดลงแล้ว
ว่าไปขวาแล้วแบบอ้อมไปเหมือนที่ฮอกบอก
ออกซ้ายล่าง ต้องรีบหามันละ อยู่ใต้เนี่ยแหละ ปึ๊บ เช็ค hit mark ก่อน อ่าเรียบร้อย
เฮ้ ย
เฮ้ยจ๊ะ
Later bitch Let's go turn up
แตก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 
ไอ้เซอร์ไอ้พวกที่นั่งอยู่สองคนคงรู้เฮ้ยปืนแรกของแบบใหม่ let's go
เร็ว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  เฮ้ยใครพูดอะไรวะ
ไอ้เพื่อนเรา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 
เย้ ปืนใหม่ <laughs> โคตรดีดอะ
ปืนอะไรอะฮอกปืนอะไร เอส จี เหรอ
ไอ ชูอะไร carbine ทั้งอย่าง Cooper Carbine อะปืน battle pass ครับ ดีเดี๋ยวหน้าสั่น ยังดีนะคุมอยู่ไม่งั้นแม่งขึ้นหวัน
จะเดี๋ยวพี่ไหม